อ้าวดี้หายไปไหนเนาะ ลูกสาวพ่อไปไหน สาวพ่องอนโอ้ยโอ้ย โดนโขกหัว โอ้ย โอ้ย นี่อุ้ยพ่อโดนโขกหัวหัวโขกกับพื้น หัวแตกเหมือนดีหรือเปล่าวะ จะทำหน้างอนสิครับ ไม่สวยครับ หันหน้ามาหาพ่อ งอน พ่อแม่ไม่ตามหาหนู โอ้ยป่ะ ป่ะค่ะป่ะ นี่ช่องของอีดี้นะคะนี่ สุดงอนและแสนสวย โอ้ยอยากได้อะไรอีกไหมคะ <laughs> ยิ้มหน่อยกิ๊กกระโดย
อืม
อ่ะ เรา พ่อเดินหน่อยพ่อเหนื่อยแล้วลูก
พ่อไปสิ
สุดยอด ไม่พ่อจะก็เราลูกไปด้วยไง ไปเจอมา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 หมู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 วัน
พ่อที่เรียกพ่อกับแม่ทีไรพ่อกับแม่ก็ชอบคุยกันคุยกันคุยกันตลอด
โอ้ค่ะขอด้วยค่ะต่อไปพ่อจะใส่ใจลูกเป็นยิ่งสุด มามามา เขาคุยกันเรื่องบ้านไงเราก็อยากทำแบบนี้เหมือนกันเวลาดี้ไปวิ่งดี้จะได้มีที่เล่นอย่างงี้ดี้จะสนุกพาพี่โน่พี่เน่มาเล่นด้วยเนาะ เออ อืมไป ไปลงไปไปกินอะไรอีก <laughs> ยิ้มได้แล้วคนสวย ไป นี่เดี๋ยวพ่อไป search ดูก่อนว่ามันแพงไหมแพงไหม
ไม่แพง
เหรอ
ไม่รู้ไม่แพงไม่รู้ไม่บอก ที่เคยเห็นในเบียร์ที่เคยเห็นแต่ในยูทูบ
เวียน่า อ๋อ โดยมากที่นาลูกเขาจะทำแบบเนี้ย ร้านกาแฟ
รู้ไหมเบียร์นะเขาดังมากเลย
ใช่ต่อไปนี่จะดังด้วย
ไม่เห็นดังตรงไหนเลยผู้ติดตามมีแค่สามคนเองอะ
เดี๋ยวพ่อจะให้เพื่อนพ่อ มาช่วยดู
ขนาดนี้ยังดูเองไม่รู้เอง
ดูเองเจ็ดสิบครั้ง ผู้ติดตาม อันน้อยนิด เสี้ยนระวังเสี้ยนเออเวลาจับระวังเสี้ยน สูงเหมือนกันเจ็บปะ
เจ็บ
ใช่มันต่ำ
พ่อคะเล่นอันนี้พ่อคะช่วยนะ หาอันนั้นทำอันนั้นให้ดีหน่อยได้ไหม และ
ไม่พอจะวางฟึบ
และ พ่อดูนะ
โทรศัพท์ก็จะหล่นมัน
พ่อคะดูสิ พ่อคะดูดิพ่อคะดูดิ พ่อคะดู
จ้ะ อุ้ย ไม่ถือขาตั้งมันเนาะก็ฉลาดเหลือเกิน
คุณคืออ้อยอยู่แล้วค่ะ
ใช่ วาย เหมือนขี่เรือเหาะเลยยานอวกาศครับอ้า
ว้า ว